สื่อการเรียนรู้ระดับชั้นอนุบาล สาระการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก หน่วยหนูทำได้ สวัสดีค่ะเด็กๆ เราพบกันอีกแล้วนะคะ จำได้ไหมใครเอ่ย คุณครูตูนเองนะคะ วันนี้คุณครูตูนก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกแล้ว เด็กๆอยากเล่นเกมกันหรือยังคะ นะถ้าอยากเล่นแล้วเราก็จะไปเล่นเกมกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมจะเล่นเกมกับคุณครูตูนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเกมของเรามีอะไรอยู่บ้าง ภาพแรกเลย เด็กผู้ชายนะคะ แปรงฟันอยู่ ภาพที่สองเด็กก็แปรงฟันเหมือนกัน ภาพที่สามเด็กผู้หญิงแปรงฟัน ภาพที่สี่เด็กผู้ชายคนนี้กำลังล้างมือเพื่อจะล้างหน้านะคะ มาดูอีกข้างหนึ่งนะคะ ข้างนี้อ่าเด็กแปรงฟันนะคะ เด็กผู้ชายแปรงฟัน เด็กผู้ชายล้างมือ เด็กผู้หญิงแปรงฟัน เกมก็บอกว่าให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกัน เราไปดูนะคะ เด็กผู้ชายแปรงฟัน คู่กับเด็กผู้ชายแปรงฟันใช่แล้วค่ะ ต่อไปเด็กแปรงฟันแล้วก็คู่กับเด็กแปรงฟันใช่แล้วค่ะ เด็กผู้หญิงแปรงฟันก็ต้องคู่กับเด็กผู้หญิงแปรงฟัน เด็กผู้ชายล้างมือก็ต้องคู่กับเด็กผู้ชายล้างมือเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เยี่ยมเลย เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เล่นเกมกันไปแล้ว เด็กๆสามารถทำได้ไหมคะ ถ้าสามารถทำได้นะคะ คุณครูตูนก็มีใบงานไปให้เด็กๆได้ลองทำกันที่บ้านด้วยนะคะ เด็กๆโยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ระบายสีภาพใบงานให้สวยงามนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งใบงานมาให้คุณครูได้ชื่นชมผลงานด้วยนะคะ ก่อนจบบทเรียนคุณครูตูนก็มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยนะคะ เราไปฟังนิทานกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย
เด็กๆอย่างพวกเราทำอะไรหลายๆอย่างได้ด้วยตนเองแล้วนะ ไม่ต้องลำบากคุณพ่อคุณแม่ ตื่นเช้ามา ล้างหน้าแปรงฟันให้สะอาด ฟันจะได้ไม่ผุ อาบน้ำ ถูสบู่ได้เองแล้ว เพื่อให้ร่างกายหอมสดชื่น แต่งตัวใส่เสื้อผ้าชุดนักเรียนเองได้แล้ว ใส่เสื้อใส่กระโปรง ใส่กางเกง ใส่เข็มขัด ใส่ถุงเท้า รับประทานอาหารด้วยช้อนและส้อม ง่ายจริงๆ ใช่ไหมเพื่อนๆ พร้อมแล้วไปโรงเรียนกันเลย อะอะ เวลาเล่นแล้วเก็บของเข้าที่ด้วยนะ เล่นของเล่นเบาๆ ไม่รุนแรง จะได้มีใช้ได้นานๆ กลับมาบ้านตอนเย็น พวกเราอย่าลืมอาบน้ำด้วยล่ะ เห็นไหม สิ่งง่ายๆพวกนี้ เราทำได้อยู่แล้ว
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ คุณครูดีใจนะคะที่เด็กๆชอบนิทานที่คุณครูนำมาให้ฟัง ในนิทานเขาบอกว่าหนูทำได้ แปรงฟันได้ เด็กๆแปรงได้ไหมคะ ได้ ล้างหน้า แต่งกายเองได้ ได้ไหมคะ ได้ เด็กๆทำได้ เด็กๆก็เก่งมากเลยค่ะ บทเรียนของครูตูนวันนี้ก็ต้องจบลงแล้ว คุณครูตูนก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนักเรียนทุกคนเด็กๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์นิทานที่คุณครูนำมาประกอบการสอนเรื่องหนูทำได้นะคะ และก็ขอขอบคุณภาพต่างๆที่คุณครูนำมาประกอบการสอนด้วยนะคะ ผู้จัดทำคุณครูตูนเองจ้า แล้วพบกันใหม่นะเด็กๆ บ๊ายบาย